ข้าน้อย เชิญด้วยธูปหอมและแสงเทียนนี้ บอกเจ้าที่เจ้าทาง ข้าได้นำ น้ำใส ผลไม้ เครื่องบายสี ซึ่งเป็นของประณีตทั้งหมดมาเซ่นไหว้ ธูปห้าดอกบอกเจ้าที่ อีกหนึ่งดอกบอกดวงวิญญาณ ขอเชิญลูกหลาน ผู้เป็นบริวารของท่าน จงมาเสวยได้ ตามลำดับ ทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ สถิตสถาน อยู่หลายภพหลายชาติหลายกับหลายกัน หลายแสนดวงวิญญาณ จงอย่าปิด อย่าบัง อย่าเหนี่ยว อย่ารั้ง ให้เปิดทิศเปิดทาง เปิดโชค เปิดทรัพย์ เปิดดวง เปิดบารมี ขอจงมาอนุโมทนา ยกเว้นโทษ เปิดตาให้เป็นดวงตาเห็นธรรม ในการขอขมาในครั้งนี้ ด้วย เถิด อัจจยขมา ยถาคาเล ยถามูลเห ยถากุสเล เยมะยังพันเต ชาติโย กะขายะ ปะมาทังวา อาคัมมะ อะโนนิโส นมัสสิการังวา อาคัมมะ พุทเทวา ธัมเมวา สังเควา อาคารวัง อาการิมหา กายเยนวาจา สมุขาปิ ปรามุขาปิ เตสังโนพันเต อัจจยัง อัจจยันโต ปฏิคันหาตุ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ สมันตา จักวาเลตุ อัตราคชัน ตุ เทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสา สุนันตุ สัพพโม คทัง สัพเพ กาเม จารูเป กิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตรุวนะคหาเน เคหาวะตุมหิ เขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชาลทาลวิสาเม ยา อาคันธา พนาคา เห็นชอบตามหลักธรรม ช่วยนำนุน ขออินทราธิราชเจ้า เข้าร่วมบุญเอ่ย เคารพคุณศาสดา โดยครั้ง ครัน อัญญามามหาเทพ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์เดชา แห่งสวรรค์ ท้าวสุยามเทวราช มาร่วมงานเนย อธิษฐานวันมงคล บูชา ธรรม